ครับสวัสดีครับท่านครับท่านครับสารสนเทศเพื่อชุมชนนะครับวันนี้ผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศครับ
ค่ะ นันทิยา ยาเจริญ ผู้ช่วยหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศค่ะ
ครับเรามีกิจกรรม เยี่ยมชุมชนวันหยุดนะฮะ วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2558 นะครับวันนี้ทีมงานสารสนเทศนะครับได้ลงมาเยี่ยมชุมชนวันหยุดนะครับนั่นก็คือว่าเราต้องการใช้เวลานอกราชการนี้นะครับมาเยี่ยมเยียนชุมชน นะครับเพื่อที่จะนำ เครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็ วิชาความรู้นะครับที่เราถนัดนะครับนั่นคือด้านสารสนเทศนะครับวันนี้ผมและก็คุณนันทิยานะครับได้มา พร้อมกับการนำสื่อสารสนเทศนะครับเพื่อมาช่วยเหลือชุมชนนะครับด้านการประชาสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นกิจกรรมอะไรครับ
การทอดกฐินสามัคคีค่ะ ของชุมชนของวัดต๊ำเหล่าเนี่ยค่ะ บ้านต๊ำเหล่าตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธเรานะครับนั่นก็คือว่าเราต้องการที่จะสืบสถาพรการปฏิบัติแนวปฏิบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับให้ไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับชาวพุทธทั้งหลายนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับและวันนี้นะครับ ผม พร้อมกับคุณนันทิยานะครับขออาสาพาท่านไปชมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธเป็นการสืบสานวัฒนธรรม ของชาวพุทธทั้งหลายนะครับนั่นก็คือการทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะครับสมทบทุนสร้างหอกลอง ครูบาเจ้าอินโตเถรานุสรณ์นะครับณที่วัดต๊ำเหล่าแห่งนี้นะครับ ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับตอนนี้พุทธศาสนิกชนเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ
ค่ะ อย่างนั้นเราก็เชิญไปในวิหารหรือว่าโบสถ์ค่ะ ของวัดต๊ำเหล่านะคะ เชิญค่ะ
ครับเชิญเลยครับ วัดต๊ำเหล่า เดิมทีวัดต๊ำเหล่าสร้างเมื่อพุทธศักราช 2403 โดยมีคณะศรัทธาบ้านต๊ำเหล่าบ้านต๊ำนกกก บ้านต๊ำน้ำล้อม และร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นเนื่องจากหมู่บ้านดังกล่าวยังขาดวัดอันเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา จึงได้ทำหนังสือขออนุญาตให้ตั้งวัด ได้ในปีพุทธศักราช 2411 จึงได้สร้างเป็นอาราม โดยตั้งชื่อวัดว่า วัดเหล่าอ้อย จนถึงพุทธศักราช 2468 ก็มีหลวงปู่ครูบาเจ้าอินโต คันธวังโส เป็นเจ้าอาวาส ได้พร้อมกันจึงได้เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดเหล่าอ้อย เป็นวัดต๊ำเหล่า ปัจจุบันวัดต๊ำเหล่าตั้งอยู่เลขที่ 84 หมู่ที่ 2 ตำบลต๊ำเหล่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2482 บริเวณวัดมีเนื้อที่ 3 ไร่ 32 ตารางวา
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านที่เห็นอยู่ขณะนี้คือวัดต๊ำเหล่าตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงพะเยาครับ เนื่องจากวันนี้มีการทอดกฐิน เพื่อสามัคคีนะครับ เพื่อที่จะหาเงินสมทบทุนสร้างหอกลอง ซึ่ง หอกลองเก่านั้นได้ชำรุดทรุดโทรมไป แล้วก็จะได้จัดบูรณะขึ้นมาใหม่ ซึ่งโดยมีเจ้าคณะ เจ้าอาวาสของวัดต๊ำเหล่าแล้วก็ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะดำเนินการจัดทอดกฐินในครั้งนี้ เพื่อที่จะ ทำให้หอกลองนี่บรรลุ สำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับ ดั้งเดิมที่จริงวัดต๊ำเหล่านี่ก็เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ โดยที่มีท่านครูบาอินโต ซึ่งเป็น ผู้ที่เกิดที่นี่เป็นที่นี่นะครับ แล้วก็เปิ่นเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาก่อน และหลังจากนั้นได้ไปเป็นเจ้าอาวาส วัดบุญยืนที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ
พระครูภาวนาธิคุณ หลวงปู่ครูบาเจ้าอินโตคันธวังโส อดีตเจ้าอาวาสวัดต๊ำเหล่า ได้ถือกำเนิดในตระกูลยาเจริญ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2439 ตรงกับวันแรม 12 ค่ำเดือน 3 ปีวอก เป็นบุตรคนที่ 3 ของคุณพ่อหนาน คุณแม่บัวคำยาเจริญ แห่งบ้านต๊ำเหล่า ตำบลสันนกกก อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ปัจจุบัน บ้านต๊ำเหล่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เดิมครูบาเจ้าอินโตชื่อ บุญมี ยาเจริญ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกัน 8 คน เมื่อเด็กชายบุญมียาเจริญ มีอายุได้ 10 ปี ผู้เป็นบิดาจึงได้พาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอธิการอภิชัย ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสได้เรียนหนังสือพื้นเมือง อักษรพื้นเมือง หรือตัวหนังสือตัวเมืองจนคล่องแคล่วชำนาญ เมื่อเด็กชายบุญมีอายุได้ 12 ปี ก็ได้รับการบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2415 และได้รับฉายาว่าอินตะหรืออินโต นับแต่บรรพชาเป็นสามเณรถูกเรียกว่าสามเณรอินโต ตั้งแต่นั้นมาอายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดต๊ำเหล่า ตำบล ต๊ำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา
จะไรก็ตามก็ขอ เจริญพรกับคณะ ผู้ร่วมบุญร่วมกุศลในการทอดกฐินณวัดบ้านต๊ำเหล่าตำบลท่าจำปี จังหวัดพะเยา ซึ่งวันนี้ ได้รับความเมตตา จาก เจ้าภาพ เก้าเจ้าศรัทธาหลายผู้หลายท่านได้ร่วมดังนั้นการทอดกฐินนี่เป็นสิ่งที่หาได้ยากเพราะว่าการทอดเนี่ย ปีหนึ่งจะมีอยู่ครั้งเดียว แล้วเป็นการละตานเป็นจำเพาะเจาะจง จำกัดการก็คือ ตามพระบรมพุทธานุญาตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้ตรัส ไว้ว่าจะต้องทอด เป็นในเวลาภายใน1 เดือน แล้วจำวัดบุคคล ก็คือพระสงฆ์ที่จะรับ ในวาดทวนไตรมาสก็คือจะต้องอยู่ในจำพรรษาทวนไตรมาส3 เดือนจำนวน5 รูปด้วยกัน แล้วต้องทำในอุโบสถซึ่งเป็นสังฆกรรม และอย่างหนึ่งในการทอดกฐินเนี่ยเป็นอานิสงส์ได้ทั้งผู้รับและก็ผู้ถวาย ซึ่งเป็น กฐินที่ ห้องว่าสร้างความสามัคคี ของพี่น้องศรัทธาเจ้าบ้าน คือเกิดขึ้นใน แผ่นดินล้านนาตลอดถึงประเพณีวัฒนธรรมที่ได้ ประพฤติปฏิบัติกัน ซึ่งก็เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุ กับศรัทธาญาติโยมเจ้าทั้งหลายอันเป็นเก้าเจ้าศรัทธาด้วยกันได้ร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ด้วย เอาบุญด้วยกันเด้อพี่น้องศรัทธาญาติโยม ปีนี้
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา นะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ นะมา มิ
ชูเชา ดร.เจษฎา ชัยดรุณ พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายในบ้านต๊ำเหล่าตลอดถึง ต่างอำเภอต่างจังหวัด มีต่างประเทศก็มาได้ยินพิธีกรพระอาจารย์พูดตะกี้เนาะ บุญกฐินนั่นพ่อแม่พี่น้องศรัทธาเป็นบุญใหญ่ ซึ่งปีไหนจะมีครั้งเดียว ซึ่งแต่ละวัดนั้น พระสงฆ์ที่จำพรรษา บ่สามารถจะทำได้สองครั้ง ตั้งแต่ออกพรรษาไป จนถึงบ้านเฮาว่าฮ้องยี่เป็ง คือวันที่ 25 เนาะ ยี่เป็ง เป็นวันสุดท้ายของฤดูกาลกฐิน อย่างวัดต๊ำเหล่าเฮากำหนดวันนี้ หลายๆ ตี้วันนี้ก็มีการทอดกฐินพร้อมกัน ในตำบลต้าจำปีก็มีวัดจ๊างก๊ำ แล้วก็วัดต๊ำเหล่า แต่ก็วัดตะคืนก็มีการสมโภชองค์กฐิน ซึ่งเป็นความตั้งอกตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย การจัดกฐินนั้น ถ้าบ่มีบุญบารมีหรือว่าความร่วมแรงร่วมใจ ความศรัทธาแต๊ๆ นั้น พ่อแม่พี่น้องเกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่ากฐินนั้น นอกจากจะตั้งอกตั้งใจในการเตรียมอย่างกันไว้นักแล้ว ยังมีบริวารกฐิน ซึ่งจะเป็นของใช้ของสอย ไว้สำหรับ อุปถัมภ์บำรุง ทะนุบำรุงปฏิสังขรณ์วัด มีหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งเต้าตี้หันตรงนี้ก็คือ ต้นกฐินก็นักพอสมควร และก็บริวารกฐินก็นักพอสมควร ตอนนี้นี่เฮาก็สามารถที่จะเอามาประเคนเป็นชิ้นเป็นอันได้ เฮาจึงได้ตรงนี้โยงมาเพื่อถวายท่านเจ้าอาวาส ตอนนี้จะได้ก็ตาม พละกุศลผลบุญของกฐิน ที่พ่อแม่พี่น้องได้ตั้งอกตั้งใจได้ทำแล้ว ก็จงดลบันดาลหื้อพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายในวัดต๊ำเหล่านี้ก็มีเตชะบารมีของหลวงปู่ครูบาอินโต ได้ตลอดถึงบุญกฐิน บุญกินบุญทานของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาจงดลบันดาลปกปักรักษา คุ้มครองหื้อศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกผู้ทุกท่านเทอญ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณวรโชติ คุณวันดี ยาเจริญ และครอบครัว คุณพ่อเมืองใจ คุณแม่มอย โตปินใจ คุณรัตดา มิสเตอร์เบอัส สไตเนอร์ คุณกัญญาพร ยะตุ้ย ดอกเตอร์เจษฎา แพทย์หญิงแน่งน้อย ใจดรุณ คุณพ่อจำนง คุณแม่ครูบุญปัน ชูเชา ครอบครัวธรรมดี พร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดต๊ำเหล่าทุกหลังคาเรือน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาวันไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วหยาดลงในท่ามกลางสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ พระสงฆ์ทั้งปวงยินยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งมีจีวรอันเก่า หรือมีจีวรอันคร่ำคร่า หรือมีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำซึ่งกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ และมีคำอัฏฐาจารย์ผู้รู้ธรรมแปดประการ มีบุรพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำซึ่งกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงยินยอมอนุญาต จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระครูอดุล ประภัสสร เจ้าอาวาสวัดต๊ำเหล่า เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ กระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุสงฆ์มารูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สังฆสัญญาสาธุการขึ้น พร้อมกันเถิด
สา
สาธุ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี
ครับผมในนามตัวแทนของเจ้าบ้านต๊ำเหล่าของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาทอดกฐิน ที่วัดต๊ำเหล่าเป็นวันเกิดของท่านครูบาเจ้าอินโต ตามที่จังหวัดพะเยาที่เคารพและรักนับถือนะครับ ดังนั้นท่านที่มา ทอดกฐินณวันนี้ ขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัย ขอให้บารมีของครูบาเจ้าอินโตปกปักรักษาคุ้มครองท่าน โดย จตุปัจจัยได้สี่พรประการนะครับอายุวนะสุขภละด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับคุณนันทยาครับบรรยากาศวันนี้
ค่ะก็บุญค่ะหัวหน้า
วันนี้ได้บุญเต็มๆเลยนะครับ
<laughs> งานบุญนะคะได้บุญเต็มๆเลยค่ะในการทำบุญ
เป็นประเพณีที่งดงามมาก
ค่ะแต่ละปีก็ต้องมีกฐินครั้งหนึ่งค่ะวัดแต่ละวัดนะคะ
ของชาว โอ้ครับ เป็นประเพณีชาวพุทธที่งดงามมากทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้พี่น้องประชาชนหน้าตาสดใส
สดใสได้รับบุญ
ได้รับบุญกุศลอิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับ
อิ่มบุญค่ะอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่ชุมชนควรจะอนุรักษ์สืบสานไว้
อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของเราไว้อะค่ะ
ครับโดยเฉพาะชาวพุทธของเรานะครับการถือปฏิบัติตามแนวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สุดยอดและที่สุดเลยนะครับทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้เรา คลาดแคล้วจากพยันตรายและที่สุดก็คือทำให้เราพ้นจากกิเลสได้ด้วย
กิเลสค่ะแล้วก็มีบุญกุศล <laughs> เผื่อไปให้ลูกหลานเราเยอะแยะค่ะ
ครับวันนี้ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับนันทยายาเจริญนะครับกลุ่มงานสารสนเทศนะครับกับกิจกรรมเยี่ยมชุมชนวันหยุด
วันหยุดวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน
<laughs> วันเสาร์
2558 ค่ะที่วัดบ้านต๊ำเหล่าตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
พร้อมกับนำทักษะและก็เครื่องมือสื่อสารนะครับมาจัดทำวิดีทัศน์เผยแพร่วัฒนธรรมที่ดีของชุมชนครับวันนี้ผมและคุณนันทยาขอลาไปก่อนนะครับรายงานจากวัดต๊ำเหล่าตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ